สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับวันนี้เรามาดูวิธีการเพาะเห็ดฟางแบบแปลงเทราสง่ายๆกันครับ ของน้องแคตตี้หนึ่งในเซียนสาวนะครับ คนนี้ฝีมือไม่เบาครับ ค่อนข้างที่จะขยันและเก่งมาก เพิ่งทำครั้งแรกแต่ผลงานออกมาดีมากครับทุกคน ก็จะมาดูนะครับว่าน้องเขาทำยังไงนะครับ เห็ดของเขาจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆครับ จะทำคลิปวิดีโอให้ดูทุกขั้นตอนเลยครับ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนครับทุกคน เริ่มแรกก็จะทำการปรับพื้นที่นะครับให้เสมอกันนะครับทุกคนแปลงนี้จะเป็นแปลงยาวนะครับ จะทำแปลงยาวอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ เมตรเลยครับทุกคนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากทำแปลงสั้นแปลง หนึ่ง เมตร แปลง สอง เมตร ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าแปลง สี่ เมตร ห้า เมตรนะครับทำได้หมดนะครับทุกคนครับ เกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับ ให้พื้นมันเสมอกันเวลาเรารดน้ำความชื้นจะได้เสมอกันทั่วทั้งแปลงครับเพื่อนๆครับ มันก็จะมีผลทำให้เห็ดเกิดเสมอกันทั่วทั้งแปลงครับเพื่อนๆ หลังจากที่เตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเกลี่ยแปลงให้เสมอกันเสร็จเรียบร้อยก็จะมารองผ้ายางครับทุกคน ผ้ายางที่เราใช้รองพื้นเป็นผ้ายางใสนะครับ หรือว่าจะเป็นผ้ายางชนิดไหนก็ได้นะครับทุกคนครับ คือจุดประสงค์ก็คือไม่ต้องการให้วัสดุเพาะของเราเนี่ยหรือกากมันนะครับ ไม่ให้กากมันติดกับพื้นดินนะครับ ทุกคนมันจะเป็นการสะสมเชื้อรานะครับ ลงไปในดิน พอเวลาเราทำรอบต่อไปนะครับ โดยใช้พื้นที่เดิม ใช้แปลงเดิมนะครับ มันจะมีผลทำให้เห็ดเราเกิดเชื้อราได้ครับทุกคนครับ เมื่อรองผ้ายางลงในแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการนำวัสดุเพาะลงไปในแปลงแล้วนะครับ วัสดุเพาะที่เราใช้นะครับ ที่เพื่อนเห็นคือกากมันนะครับ กากมันนี้จะมี สาม ชนิดด้วยกัน จะมีกากดิน กากล้าง กากแป้ง แต่ที่เราทำนะครับ ที่เราใช้ในแปลงแบบเทราสนี้นะครับ เราจะใช้กากดินนะครับเพื่อนๆครับ หนึ่งแปลงโดยประมาณนะครับ ถ้าแปลง สี่ถึงห้า เมตร เราจะใช้กากมันอยู่ประมาณ สิบ ถังสีนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าแปลง ยี่สิบ เมตรนะครับ เราก็คูณไปตามจำนวนนะครับ แต่ว่าด้วยความชำนาญนะครับ เราคำนวณใส่กับรถเข็นนะครับ มันค่อนข้างที่จะ พอดีและก็สะดวกนะครับ ทุกคนเราคำนวณไว้แล้วว่ามันจะใช้ประมาณกี่รถเข็นนะครับ ใส่กากมันให้เต็มแปลงครับทุกคน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเกลี่ยกากมันให้มันเสมอกันนะครับ เพื่อนๆครับ ความเสมอกันของกากมันหรือวัสดุเพาะภายในแปลงนะครับ มันมีส่วนในเรื่องของเวลาที่เรารดน้ำนะครับ ความชื้นในแปลงเนี่ยมันจะได้เสมอทั่วทั้งแปลงนะครับ เสมอเท่ากันนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าตรงไหนมันแห้งกว่าหรือมันชื้นกว่า มันก็มีผลทำให้เห็ดนี่มาไม่พร้อมกันนะครับ หลังจากที่เราเตรียมกากมันลงในแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเตรียมในเรื่องของเชื้อเห็ดครับทุกคน เชื้อเห็ดที่เพื่อนๆเห็นนี่จะเป็นเชื้อพุตานนะครับ แปลง สี่ถึงห้า เมตร เราจะใช้เชื้ออยู่ประมาณ สอง ก้อน สอง ก้อนครึ่งนะครับ โดยประมาณประมาณนี้นะครับ แปลงนี้ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ เราก็จะใช้เชื้อแค่ สิบ ก้อนพอนะครับโดยประมาณครับทุกคนครับเชื้อที่เราใช้ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับจะเป็นเชื้อพุตานเชื้อพุตานจะมีลักษณะพิเศษก็คือจะสามารถทำได้ทุกฤดูเลยนะครับทุกคนลักษณะของดอกเห็ดก็จะดอกโตดอกใหญ่นะครับเนื้อแน่นไม่อุ้มน้ำไม่ช้ำง่ายนะครับเพื่อนๆครับพอเรายีเชื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นขุยๆละเอียดแล้วเราก็จะผสมผงแป้งกระตุ้นเส้นใยนะครับเพื่อนๆครับที่เพื่อนๆเห็นขาวๆในเชื้อนะครับก็จะเป็นผงแป้งกระตุ้นเส้นใยนะครับผงแป้งกระตุ้นเส้นใยนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็นแบบเฉพาะของฟาร์มเราเลยนะครับก็จะมีอยู่ในชุดเพาะเห็ดนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะทดลองนะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราเตรียมเชื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการโรยปูนขาวครับปูนขาวที่เราใช้นะครับจะเป็นปูนขาวโดโลไมต์นะครับทุกคนหรือเพื่อนๆมีปูนขาวชนิดอื่นนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับลักษณะการโรยวิธีโรยนะครับก็โรยให้เสมอกันทั่วทั้งแปลงแบบนี้แหละครับโรยให้ทั่วๆครับเพื่อนๆครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยครับเพื่อนๆครับโรยปูนขาวเสร็จเรียบร้อยเราก็จะโรยปุ๋ยขี้วัวนะครับหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับเพื่อนๆที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับปุ๋ยขี้วัวแนะนำนิดนึงนะครับไม่ควรเป็นปุ๋ยที่เก่าเกินไปหรือเก่าจนข้ามปีนะครับลักษณะการโรยก็ไม่ยุ่งยากครับก็โรยให้ทั่วแปลงเสมอกันเท่าๆกับเราโรยแปลงผักนั่นแหละครับเพื่อนๆครับ พอโรยขี้วัวเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาโรยเชื้อเพื่อนๆเชื้อที่เราเตรียมไว้นะครับที่เราขยี้ยีแล้วก็ผสมคลุกเคล้าเข้ากับผงแป้งกระตุ้นเส้นใยแล้วนะครับเราจะเอามาโรยให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะครับเพื่อนๆพอโรยเชื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาทำไม้โค้งนะครับไม้โค้งไว้รองผ้ายางเวลาเราคลุมผ้ายางนะครับเป็นโครงแปลงนะครับเพื่อนๆความสูงจากหน้าวัสดุเพาะนะครับถึงโค้งไม้จะอยู่ที่ราวๆประมาณสักสี่สิบเซนติเมตรโดยประมาณนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับส่วนความหนาของกากมันนะครับหรือวัสดุเพาะในแปลงนะครับก็ควรหนาอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งฝ่ามือนะครับหรือประมาณสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการรดน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับเพื่อนๆครับส่วนน้ำหมักและฮอร์โมนเพื่อนๆอาจสงสัยว่าเอามาจากไหนนะครับน้ำหมักและฮอร์โมนจะเป็นสูตรเฉพาะของฟาร์มเรานะครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากทำทดลองทำเราก็จะมีให้ไปในชุดครบชุดเลยนะครับเพื่อนๆครับส่วนปริมาณน้ำในการรดนะครับหนึ่งแปลงถ้าแปลงห้าเมตรเราจะรดน้ำอยู่ที่ประมาณหนึ่งถังสีนะครับแต่นี่เราทำแปลงอยู่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับก็จะรดน้ำอยู่ประมาณสี่ถังสีครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่รดเรียบร้อยนะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยเราก็คลุมผ้ายางผ้ายางที่เราใช้คลุมจะเป็นผ้ายางชนิดไหนก็ได้นะครับจะเป็นผ้ายางสีใส ผ้ายางสีฟ้าผ้ายางสีดำสามารถทำได้หมดนะครับแต่นี่เราทำกลางแจ้งนะครับเพื่อนๆกลางแจ้งแนะนำไม่ควรใช้ผ้ายางสีดำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มันร้อนเกินนะครับ เราจะใช้ผ้ายางใสที่ราคาถูกๆนี่แหละครับผ้ายางใสจะมีข้อดีก็คือมันราคาถูกแต่มันจะบางแล้วก็ขาดง่ายนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีผ้ายางสีฟ้าเป็นผ้าฟางสีฟ้าก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับคลุมเสร็จแล้วเราก็ขุดดินหรือใช้ดินกลบขอบผ้ายางให้มิดชิดนะครับไม่ให้อากาศเข้านะครับเพื่อนๆพอเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้ฟางข้าวนะครับมาคลุมหลังแปลงอีกทีนึงนะครับเพื่อพรางแสงนะครับเพื่อนๆไม่ให้มันร้อนเกินไม่ให้มันแดดเกินไม่ให้แสงเข้าเกินนะครับเพราะว่าเราทำกลางแจ้งนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีสแลนหนาๆนะครับมีสแลนสามารถมุงสแลนได้นะครับหรือใช้ผ้าฟางสีฟ้านะครับแล้วก็มุงสแลนก็ได้นะครับมันก็จะทำให้เราใช้ฟางได้น้อยลงนะครับก็จะประหยัดในเรื่องของการใช้ฟางนะครับเพื่อนๆครับหลังจากเวลาผ่านไปสามวันนะครับประมาณ สามถึงสี่ วันเราก็จะทำการตัดใยครับเพื่อนๆครับวิธีการตัดใยนะครับก็ไม่ยุ่งยากครับคือเราจะเปิดแปลงออกให้กว้างการตัดใยก็คือการระบายอากาศเสียออกนะครับเพิ่มความชื้นเพิ่มออกซิเจนเข้าไปนะครับทุกคนลักษณะการตัดใยนะครับก็เปิดแปลงให้กว้างนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับปริมาณน้ำที่เรารดนะครับก็จะเท่ากันกับตอนที่เรารดตอนโรยเชื้อเลยครับเพื่อนๆครับใช้ปริมาณน้ำเท่ากันนะครับทุกคนครับถ้าเพื่อนๆติดตามตั้งแต่ต้นๆนะครับก็จะรู้นะครับว่าเราใช้น้ำประมาณเท่าไหร่ต่อแปลงแปลงกี่เม็ดใช้น้ำประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อนครับพอตัดใยเสร็จเรียบร้อยรดน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะคลุมฟางไว้เหมือนเดิมนะครับที่เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่าขอบผ้ายางเราจะไม่กลบดินแล้วนะครับทุกคนครับ
ถ่ายได้มั้ง ตัดได้เป็นคนขาย หกเลยบุก มันเท่าไหร่ กบไว้เหมือนเดิม อืม
หลังจากตัดใยไปประมาณหนึ่งวันนะครับเราก็จะมาให้อากาศเห็ดวิธีการให้อากาศเห็ดนะครับเราก็จะเอาขวดน้ำโพลีลิตรหรือมัดฟางข้าวนะครับหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามมายัดตรงขอบผ้ายางนะครับเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยระบายเข้าออกได้สะดวกครับเพื่อนๆครับแต่ไม่ต้องเปิดกว้างนะครับห้ามเปิดกว้างนะครับเพราะว่าแปลงข้างในมันจะแห้งง่ายนะครับเพื่อนๆครับ
ได้ สุดยอด อืม
หลังจากนั้นนะครับเวลาผ่านไปประมาณแปดวันนะครับแปดวันเห็ดก็จะเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มโตเริ่มจับเม็ดแล้วนะครับผ่านไปประมาณ เก้าถึงสิบ วันนะครับเห็ดก็จะเริ่มโตพร้อมเก็บแล้วครับเพื่อนๆครับดอกค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็หนานะครับสำหรับเชื้อพุตานนะครับหากเพื่อนๆสนใจที่อยากจะทดลองทำไม่ว่าจะทำกินเองหรือว่าทำขายนะครับเพื่อนๆแตะลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือทักแชทหาเราได้เลยนะครับเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำทุกขั้นตอนเลยครับเพื่อนๆครับขอบคุณครับ